Cross มา side march stomp baby double knee เอาแล้วหมุนมาบล็อกหนึ่งขึ้นขวาขึ้นซ้าย Side ครับ March stomp baby ตีเข่า แล้วหมุนขึ้นบล็อกสอง March มา Mambo cha-cha เทไป ตีซ้าย Sway baby march บล็อกสองเดินซ้าย Mambo cha-cha เทไป ตีครับ Sway baby หมุนขึ้นบล็อกสาม double ฮึบ kick squat back sway mambo three-way ซ้าย ฮึบ kick มา cross back three-way บล็อกหนึ่ง ฮึบฮึบเข้ามา ฮึบ stop baby double knee march หนึ่งซ้าย march stop baby ตีเข่า march turn บล็อกสองขึ้นมา ฮึบ Mambo cha เทไป ตีครับ Sway baby march บล็อกสองซ้ายถอยมา Mambo cha-cha เทไป ตีครับ Sway baby หมุนขึ้นมาบล็อกสาม ฮึบ kick มา cross back three-way ฮึบฮึบสามซ้าย ฮึบ kick three-way หมุน หนึ่งขวาหนึ่งมา